สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพีก็จะมาเปิดกรุ Gentle Monster ที่พีทรักที่สุดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเรียกร้องมาเยอะมากก็คือ 1 คนนะครับถ้าเกิดตาม IG อยู่ก็จะเห็นว่าพีทอะค่อนข้างที่จะเลือกแบรนด์นี้ไปใส่ match look อะไรเก๋ๆมาเล่ากันก่อนนะฮะว่า Gentle Monster เนี่ยคือแบรนด์แว่นตาแว่นกันแดดสัญชาติเกาหลีที่มีความชิคเก๋ด้วยความที่มันเป็นแบรนด์เกาหลีนะครับเรื่องของทรงมันก็จะเหมาะกับคนเอเชียมากใส่แล้วสบายตาแต่อย่างพวกดีไซเนอร์แบรนด์ Gucci Dior อะไรพวกเนี้ยครับจะค่อนข้างไปทางฝรั่งหน่อยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับราคาดีสุดๆสมัยก่อนนะคะก่อนที่มันจะมีการปรับราคาขึ้นก็จะประมาณ 6-8,000 สำหรับรุ่นทั่วๆไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะสตาร์ทอยู่ 7,000 8,000 แล้วเรามาเริ่มจากกล่องกันดีกว่านะครับเพราะว่าพีทเป็นคนชื่นชอบการเก็บกล่องมากอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับเขาทำกล่องมาดีคุณภาพใช้ได้เลยพี่ก็เลยสะสมซะเลยกล่องสำหรับรุ่นทั่วๆไปนะฮะมันจะเปลี่ยนไปทุกๆปีครับอันนี้จะเป็นของปี 2017 นะครับกล่องเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้มันเป็น magnet เนี่ยทุกคนใส่การ์ดใส่อะไรมาคือเขาจะมีการ์ดนะครับนี่แล้วข้างหลังก็จะมี detail ว่ารุ่นอะไรซื้อสาขาไหนแล้วก็ซื้อวันไหนนะครับเป็น feel สร้างประสบการณ์นะในการซื้อที่ชอบอะก็จะเป็นอันนี้นะครับซองใส่แว่นเขาก็ดีไซน์มาให้เข้ากับกล่องเรามาดูของปี 2019 กันดีกว่านะครับจริงๆเหมือนปี 2018 จะเป็นกล่องสีน้ำเงินแล้วก็ด้านในซองก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วยมันก็น่ารักเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่ได้ซื้อตอนปีนั้นนะครับก็เลยไม่มีปี 2019 นะครับก็จะเป็นกล่องสีขาวชอบ detail ความGentle Monster แบบนี้แล้วด้านในก็เขียน 13 นะครับว่าด้วยซองนะฮะด้านนี้เขียน Gentle Monster แล้วก็ด้านนี้เป็น 13 แบบ mirror ค่ะแบบกลับด้านคือมันต้องเก็บอะคือมันไม่สามารถทิ้งอะไรได้เลยจริงๆพี่ก็เลยเก็บทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นสำหรับรุ่นทั่วไปนะครับพวกรุ่นคลาสสิกนะมันจะมีรุ่นที่ collab กับพวกดีไซเนอร์ต่างๆนะครับเช่นอันนี้ collab กับ Henrik Vibskov กล่องมันก็จะแตกต่างออกมาเป็นแปลกเป็นงงอีกคือตอนแรกงงมากว่ามันใส่ยังไงนะครับกับซองแว่นของรุ่น collab กับ Henrik Vibskov นะครับเนี่ยทุกคนคืออะไร ตอนนี้ก็ยังงงนะฮะว่ามันใส่ยังไงเนี่ยเคยลองพยายามใส่แล้วแต่มันก็งงนะฮะแบบใส่ไม่ได้ไม่รู้มันใส่ยังไงก็เลยเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับอย่างอันนี้จะเป็นของแบรนด์ HBA นะครับ Hood by Air ตรงนี้จะเป็นนูนๆ HBA แล้วก็ Gentle Monster นะครับกล่องก็จะใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลยคือซองใส่แว่นอะไรเอ่ยใหญ่ขนาดนี้แล้วด้านในก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะเก็บไว้เหมือนเดิมนะฮะไม่เคยใช้เพราะว่ามันใหญ่เกินว่าด้วยกล่อง collab อันสุดท้ายที่พีทมีนะครับแต่จริงๆอ่ะมันจะมี collab อีกเยอะแยะเลยกล่องก็จะแตกต่างออกไป Collection Jentle Home นะครับที่ collab กับ Jennie Blackpink นะคะอันนี้มันก็จะแตกต่างไปตรงที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นซองใส่เข้ามานะครับ ซองก็จะเป็นแบบครึ่งวงกลมแบบนี้ เรื่องกล่องจบไป เรามาต่อกันที่น้องกรุแว่นกันดีกว่านะคะ นี่ แบบใหม่แบบแน่นของจริงซ้อนกันไม่ไหวแล้ว อันแรกที่พีได้มาเดี๋ยวพีถอดแว่นก่อน อันนี้นะคะเป็นอันแรกที่ได้มา เป็นรุ่น Jumping Jack เลนส์สีเหลืองนะครับคือรุ่นเนี้ยตอนแรกพีไม่รู้ไปเห็นใครใส่มาหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าวิเห็นแล้วชอบก็เลย pre-order ไป พอได้ของมาแล้วอะฮะ รู้สึกแบบทำไมมันเข้ากับหน้าเราจังเข้ากับหน้าในที่นี้หมายถึงว่าการแบบลองตรงจมูกปุ๊บแล้วมันไม่ไหล แล้วด้วยความเป็นเลนส์สีเหลืองนะฮะ มันสามารถเข้าได้กับหลายๆลุคค่อนข้างจะทุกลุคเลย พอเราใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นหนังสือถนอมสายตาแบบนี้นะครับ มันก็ใส่ได้ทั้งวันเลย พีทอะใส่อันนี้บ่อยมาก ทุกครั้งที่ต้องเลือกนะคะก็จะเลือกอันนี้มาใส่จนเพื่อนบอกใส่บ่อยมาก พอสีเหลืองมันฉีดเราเสร็จปั๊บเราก็เลยได้ต่อมาที่อันนี้เลยรุ่นเดียวกันนะครับ ก็เลยต้องมี2อัน สีน้ำเงินเรายังไม่มี นี่ไงเรายังไม่มีแล้วพอมันออกมาปุ๊บแล้วพี่รู้สึกแบบอุ๊ยชอบต้องมีแหละ คือมันใส่ง่ายอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูเนี่ยทุกคนหลักๆเลยนะที่พีชชอบอะมันใส่สบาย เพราะว่าพีได้มีแว่นอื่นๆอีกบางทีบีบหน้า หรือบางทีไหลแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยใส่ได้ทั้งวันนะครับสบายตามากพี่ขอฉีดเลยถ้าเกิดใครหาได้นะครับรุ่นนี้ Jumping Jack ดีสุดๆ จบจากรุ่นนี้ไปนะครับพี่ก็ได้ไปเกาหลีพอดี ตอนนั้นไปเกาหลีกับเพื่อน แล้วก็ได้เข้าช็อปไปที่ฮงแดนะครับ ตอนนั้นพี่ก็ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มาเป็นรุ่น Insight เลนส์สีชมพูชมพูแดงๆนะครับ ตอนนั้นนะมีที่ตัดสินใจสำหรับรุ่นที่เป็นทรงแบบนี้นะครับ จะมีรุ่น Southside กับรุ่นนี้ ถ้า Southside จุดจะเป็นแบบออกข้างมา 2 จุด แต่เนี้ยมันจะเป็นเหมือนแนวตั้ง ตอนแรกอะชอบรุ่น Southside เพราะว่าทรงมันดูน่ารักกว่า แต่พอได้ไปลองจริงๆอะนะครับโยนรุ่นนี้ตก เพราะว่าใส่แล้วมันเข้ากับหน้าเรามากกว่า ทรงที่เป็นอะไรแบบนี้แล้วก็ตัวกรอบเป็นสีดำๆหนาๆนิดนึง แล้วก็เลนส์สีๆนะครับ บอกเลยว่าสายแฟร์ต้องมีอีกแล้ว มันเป็นอะไรที่ใส่ง่ายแล้วก็ใส่ได้กับทุกลุคเลย คือใส่แล้วมันดูเก๋ขึ้นมา เก๋แบบมินิมอลง่ายๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูเนี่ยทุกคนมินิมอลง่ายๆ อันนี้เป็นอันแรกนะครับที่ได้มาตอนไปเกาหลีตอนนั้น แล้วก็อันที่ 2 เราอะได้มา 2 อัน อันนี้เป็นรุ่นที่collab กับแบรนด์ HBA นะครับ Hood by Air คือพี่ได้เห็นรูปคนนึงใส่ตอนที่เขาไป Seoul Fashion Week แล้วพี่รู้สึกแบบอุ๊ยมันจะเก๋อะไรขนาดนั้น แต่บอกเลยว่าเก๋อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความอดทนด้วย การใส่นะครับแบบรูปทรงอะมันใส่สบายหมายถึงว่ามันใส่ได้มันไม่ไหลมันไม่บีบหน้า แต่ว่าด้วยความเป็นสีแดงนะครับเป็นแบบ real red เป็นแบบ loving him was red เลย คือมันแดงจริงนะครับ แดงแบบแดงสุดๆอะคือทุกคนจะอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งวันนะครับ สีนี้เลย แล้วมันปวดตามาก ผ่านไปกับเกาหลีรอบนั้นนะครับ แล้วมันมีรุ่นหนึ่งที่มันคาใจพีทมาก คือพีทกะจะไปเกาหลีรอบนี้แหละ ฉันจะต้องซื้อรุ่นนี้มาให้ได้ แต่สุดท้ายเขามีแค่ให้ลอง แล้วมันไม่มีขาย ตอนนั้นมันก็เลยคาใจแบบสุดๆ คาใจมาหลายปีมาก จนมีเพื่อนพีทไปเกาหลีพอดี แล้วช่วงนั้นรุ่นเนี้ยมัน restock พีทก็เลยฝากซื้อหน่อยแล้วกัน ก็คือรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่น Pencil Glasses นะครับ ชื่อก็ตามตัวเลย เป็น collab กับ Henrik Vibskov นะครับ เนี่ยทุกคนมันเป็นดินสอ feel ดินสอ 2B ที่มันจะสีน้ำเงิน อย่างนี้มียางลบอีก แล้วเลนส์ก็กลมๆนะครับ จริงๆอันเนี้ยมันมีอีก 2 สีนะครับ แต่ว่าพีได้เลือกอันนี้มาเพราะว่าเลนส์มันเป็นสีเหลืองแล้วก็น่าจะใส่ง่ายกว่านะครับ คือใส่แล้วแบบตะโกนคำว่าเก๋ออกมาเลย รุ่นนี้คือดีมากคือเป็นอันที่รักที่สุด เพราะว่าเป็นอันแรกที่เหมือนแบบมันคาใจมาแล้วสุดท้ายมันก็ได้มาครอบครองนะฮะ อันเนี้ยมันเป็นรุ่นที่ collab กับ Henrik Vibskov ใช่ไหมครับ คือพี่เริ่มชอบแล้วแบบดีไซเนอร์คนนี้มันเก๋มันแปลกๆ พี่ก็เลยได้มาอีกรุ่นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นรุ่น Matches Glasses นะครับ เป็นไม้ขีดไฟนะครับ ไม้ขีดวางด้านบนแล้วก็ตรงขาก็มีความเป็นไม้ขีดอย่างนี้ ตอนนั้นน่ะพี่ได้เห็นมันออกมาปุ๊บพี่ก็เลยแบบรีบ pre-order เลยกลัวมันหมด จริงๆอะพี่อยากได้รุ่นที่เป็นเลนส์สีฟ้าก้านสีแดง แต่ว่าตอนนั้นคนที่ไปซื้อให้นะครับเขาบอกว่าไม่มีเหลือแต่สีดำถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะครับทุกอันที่พีทให้ดูจะไม่มีอันสีดำเลยว่าพีทไม่ค่อยถูกกับเลนส์สีดำเวลาใส่แล้วมันดูหน้าเข้มแปลกๆนะครับพีทก็เลยไม่มีสีดำเลยแต่สุดท้ายพอมันมีสีดำมาก็เลยอ่ะเอามาก่อนแล้วกันมันก็ได้เนาะ หลังจากทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้พีก็ได้ไปเกาหลีอีกรอบปี 2019 นะครับพีก็วางแผนละเราดูในเน็ตเลยว่าเราจะซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงดีนะจนสุดท้ายมาเจอรุ่นนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่น Afix นะครับคือมันเป็นอะไรที่มินิมอลง่ายๆสุดๆเป็นเลนส์ใสๆคือจะบอกเรียบง่ายก็ได้นะครับแต่พอ styling ออกมาปุ๊บอะมันเป็นอะไรที่เก๋แบบเรียบง่ายเนี่ยทุกคนเป็นไงสายเกาเลยเกาหลีเลยรุ่นนี้เป็นอีกอันที่พีชชอบนะครับแต่ก็ใส่บ่อยเหมือนกันเพราะว่ามันเข้ากับหลายๆลุคเลยด้วยความที่มันเป็นเลนส์ใสด้วยแล้วด้วยความที่มันไม่ได้ตะโกนอะไรมากกันนะครับ และชิ้นที่ 2 ที่ได้มาจากทริปเกาหลีปีนั้นนะครับอันนี้เป็นรุ่น kujo นะครับคืออันเนี้ยเป็นดีไซน์ที่แปลกประหลาดที่สุดแล้วใครจะอยากใส่แว่นตาหน้าเศร้าๆนึกออกปะตอนแรกอะพีจะเอารุ่นนี้ที่เป็นสีฟ้าเพื่อที่ความแบบเหมือนเราเศร้าอยู่ด้วยรูปทรงมันก็เศร้าอยู่แล้วใช่ไหมพีได้ดูสีฟ้าเอาไว้เพราะว่ามันจะได้เหมือนเป็นน้ำตาอย่างนี้แต่พอสุดท้ายพอไปลองอะสีฟ้ามันใส่แล้วมันไม่ขึ้นนะคะมันแปลกๆก็เลยได้สีส้มมาเป็นไงทุกคนแปลก 100% มันเหมือนเศร้าเนาะชีวิตมันเศร้ามาก ตอนนี้เหลืออีก 4 อันนะครับที่ยังไม่ได้เอามาโชว์ให้ดู เป็นอันที่พีได้มาจากตาม IG นะครับ อันนี้ชื่อว่ารุ่น Odd Odd นะครับ detail มันจะมีตรงนี้จะเป็น feel เหมือนแบบน้ำตามาตกอยู่ตรงนี้อย่างนี้เลนส์สีชมพูนะครับ เป็นอันที่ชอบเลยเพราะว่าตอนดูซีรีส์เรื่อง The Legend of the Blue Sea นางเอกอะเขาใส่ไงพี่รู้สึกว่าเลนส์สีของ Gentle Monster อะมันใส่ง่าย มันใส่แล้วสบายตามาก แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเลนส์สีชมพูก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่สามารถเข้ากับหลายๆลุคเลยต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้แบบใหม่แบบแปลกแบบแบทแมนอันนี้ชื่อว่ารุ่น ribbon นะครับได้มาสีดำอย่างที่บอกไปคือพี่ไม่ค่อยชอบแว่นสีดำแต่อันเนี้ยได้มาราคาค่อนข้างดีนะครับก็เลยจัดมาแล้วกันเอามาเก็บไว้ในคอลเลกชันสักหน่อย ถ้าถามว่าใส่แล้วชอบไหมก็ตอบว่ายังนะฮะเพราะว่ามันอันเล็กๆแล้วทรงมันก็แปลกๆมันทำให้เราหน้าดูใหญ่นะครับก็ถือเป็นอันที่เก๋นะครับแต่ว่าพีได้จะยังแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ดำอันต่อมานะครับก็คืออันนี้นะคะชื่อว่ารุ่น ranny Ring นะครับตอนแรกพีคิดว่ามันเป็นเลนส์สีดำใสๆธรรมดานะครับแต่สุดท้ายพอได้มาเดี๋ยวลองให้ดูเลยมันเป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ยเลนส์สะท้อนสะท้อนนึกออกปะคือด้วยความที่พีได้ไม่ชอบเลนส์สีดำอยู่แล้วยิ่งไอ้เลนส์สะท้อนสะท้อนแบบเนี้ยพีก็ยิ่งไม่ชอบไปกันใหญ่แต่ว่ารุ่นเนี้ย ranny Ring ก็เป็นอะไรที่พีได้มองอยู่เพราะว่ามันออกมาพร้อมกับรุ่น Jumping Jack นะครับก็เป็นรุ่นที่ใส่ง่ายเหมือนกันเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับในคลังแสงของเราที่เราต้องมีเพราะว่าเราอะไรเราเป็น Blink ไงเป็นรุ่นที่ collab กับ Jennie Blackpink นะครับ Collection Jentle Home อันนี้จะชื่อว่ารุ่น Daisy นะครับถามว่าใส่ง่ายไหมก็ใส่ง่ายนะครับเพราะว่าเลนส์มันเป็นสีเหลืองอย่างที่บอกไปว่าสีเหลืองเข้าได้กับทุกชุดนะครับการใส่อะไรแบบนี้คือมันเบาสบายหน้ามากพี่แอบรู้สึกว่ามันวินเทจนิดนึงด้วยแหละดูเป็นแว่นที่เป็นทรงวินเทจนะครับเวลาใส่พี่ว่าผู้หญิงใส่น่าจะเข้ามากรุ่นนี้ขอฉีดเลยแล้วเรามาสังเกตว่ามันมี detail ตรงนี้มันเป็นเหมือนหน้ายิ้มอยู่ตรงไอ้ที่รองจมูกเนี่ยครับคือพีได้เป็นคนที่ชื่นชอบการใส่แว่นมากคือพี่สามารถใส่แว่นอะไรแบบนี้ได้ทั้งวันเลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันใส่แล้วมันสบายตาขึ้นด้วยยิ่งเลนส์สีเหลืองกับเลนส์สีชมพูที่บอกไปสบายตามากแล้วน้ำหนักของแบรนด์เนี้ยคือเขาทำมาได้ดีแล้วก็ทรงเข้ากับหน้าคนเอเชียนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่พีทแบบรักที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าพีทจะมีแค่ Gentle Monster อย่างเดียวนะครับจริงๆพีทมีแบรนด์อื่นอีกพวกดีไซเนอร์แบรนด์ต่างๆนะครับที่ทรงเก๋ๆแปลกๆพีทก็สะสมไว้นะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวพีทมาเปิดกลุ่มให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย